มัน
อืม
ผมว่ามัน มันขาดในความเป็นเป็นไทยอ่ะ
อ้าวถ่ายรถ
<laughs> มันขาดในความเป็นไทยมากกว่าใช่ครับพอความเป็นไทยขาดไปอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นอาหารลวกๆอ่ะ
อืม
อาหารที่ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีเสน่ห์ของอาหารไทย
เหมือนใช้หุ่นยนต์ ป้าไปกินแกงข้างนอกป้าว่าไงน้ำล้างหัวล้านน้ำล้างครก
โอ้โห ไม่หรอกผมผมไม่กินนะผมว่าไปกินที่ไหนก็แล้วแต่ ผมว่าโอ้โห ทำอย่างเงี้ย คือผมเป็นคนคนที่กินยาก
เดี๋ยวลองกินสิ
ถ้าผมคนที่กินอะไรยากเพราะว่าถ้าไม่อร่อยปุ๊บนะผมไม่เอาเลย
อืม
แล้วผมก็จะแบบโอ้ถ้าถ้าอร่อยนะผมจะไปร้านนั้นอยู่ตลอดผมก็
อืม
แต่อย่าเปลี่ยนแม่ครัวนะถ้าเปลี่ยนปุ๊บผมรู้ผมไม่ไปกินอีกเลย
อืม อืมก็เดี๋ยวลองกินสิ
<laughs> ได้ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวทำแล้วแกงให้ด้วยซื้อขนมจีนมาเตรียม <laughs> คุณหนุ่มบอกคุณหนุ่มตามหาอาจารย์อย่างนี้มานานแล้วใช่ไหม
โอ้หามานานแล้วครับหาแบบยุคอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอหมดไปก็ไม่มีแล้วผมจะเสียดายบางบางคนอ่ะไม่ค่อยเห็นค่าของพวกนี้
ฮะ ฮะ เขาบอกเขาตามหาอาจารย์มานานแล้วอาจารย์ก็ตั้งใจจะถ่ายทอดแต่ลูกศิษย์ไม่เข้าใจทำมาสองปีมีการบอกเขาพูดมากอีกอ้าว
ไม่ ผม
เราต้องการ อธิบายให้ละเอียดอ่ะ
ใช่คือคือผมต้องการความละเอียดคือต้องอธิบายความละเอียดถามว่ากลิ่นอ่ะเนี่ยมันเป็นกลิ่นยังไงทำไมต้องใส่กระวานทำกระวานแบบต้องเอายังไงออก
อืม อืม
ใส่ไปจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่คือเราต้องต้องรู้ปริมาณเนี่ยแล้วดูบ่อยๆเนี่ยถ้าผมมาทำสักเนี่ยผมก็เริ่มจำแล้วประมาณ
อืม อืมวันหลังให้จับละ
อีกสองครั้งปุ๊บผมทำได้หมดเลย
หยิบเอง เออให้หยิบเอง
ใช่ฮะ
ก็ทหารมาอยู่อะใหม่ๆเขาก็ไม่เป็นข้างหลังก็หยิบเองหยิบข้างหลังก็ปล่อยได้ไง
ใช่ครับ
เราก็ไม่ต้องนั่นแล้วไม่หวงไม่หวงที่นี่ไม่หวงวิชา <laughs>
ผมก็อย่างเงี้ยผมก็อยากแบบศึกษาแบบ กลัวสูญหายเพราะว่าตอนนี้มันสูญน่าจะสูญหายไปเกินครึ่งแล้วครับ
ก็นั่นแหละ ตามก็ไปดูเลยใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องไทยทอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่หวง
ไม่บางบางบางครั้งอ่ะใน YouTube อ่ะ เราดูจริงแต่แบบอ้าวแล้วทำไมไม่ใส่นี่บางทีอ่ะเรารู้สึกแบบพอเราไปดูอ่ะอย่างรุ่นของป้าน้องมาไปดูอีกรุ่นหนึ่งทำไมไม่ใส่นี่อ๋อ ประหยัด
อืมประหยัดทำไมมันอร่อยที่เครื่อง
อร่อยที่เครื่องไม่ต้องไปประหยัด
อืม
คนเราต้องการความอร่อย
อืม
คนเราไม่ได้ความอิ่ม
ก็วันนั้นน่ะมีคนเขาเขาแกงเขียวหวานเขาใช้น้ำพริกแกงแดงตักแกงแล้วคนก็ท้วงเขาบอกแกงเขียวหวานก็ต้องสีเขียวสิไม่ใช่สีแดงเขาบอกพอใจจะทำสักอย่างอ่ะ ป้าน้องก็ในฐานะนักโภชนาการก็ไปบอกว่าแกงเขียวหวานนะเขาไม่ใช่พริกไม่ใช้พริกแดงไม่ใช้พริกแห้งนะเขาใช้พริกชี้ฟ้าเขียวแล้วยังต้องเอาเอ่อใบพริกหรือใบผักชีเนี่ยมาตำหยอดทีหลังมันต้องออกมาเขียวไม่ใช่ออกออกใส่ไปก่อนมันก็เหลือง
อืม ออกออกเขียวเลย
เออมันก็เหลือง
<laughs> ผมผมว่า จริงๆอ่ะผมอยากจะรู้นะครับว่าเขียวหวานจริงๆอ่ะมันคือมันเป็นยังไงในต้นตำรับจริงๆอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ ตำอันนี้เครื่องแกงอันนี้เลยแต่ต้องไปคั่ว
เครื่องแกงเดียวกัน
ต้องไปคั่วแล้วไม่ใช้พริกแดงใช้พริกชี้ฟ้าเขียวๆ
อืม อ๋อ
เออแล้วก็เอาใบพริกใบผักชีลงตำแล้วก็เอาส่วนหนึ่งเนี่ยออกมาตำแล้วก็คั้นน้ำไว้หอมไหม
หอมหอมมากครับ
เออเออ นี่แหละ ไม่ผิดอาจารย์แน่
ใช่ใช่ครับ
มันก็ตายไปกับแม่แล้วไม่เราไม่เอาละเขาบอกไม่เอา เขาไม่ยอมลำบากแอบใส่ปลาร้านิดนึงนะคะไม่ต้องใส่เยอะเอาเอานี่ปิดไปเลยมันจะได้ไม่กระเด็นอ่า เนี่ยจะสอนเทคนิคทุกอย่างเลยไม่เคยปิดเลย แล้วมาบอกว่าเราพูดมาก
มาผมช่วยอยากรู้ <laughs> โอ้ผมช่วยไปช่วยโขกเขาตลอด
อ้าวแล้วพริกป่นครูหนุ่มครูหนุ่มทำไง
นะฮะ
พริกป่นอ่ะ
พริกป่นคือ
พริกป่นแห้งอ่ะ
พริกป่นแห้งเหรอครับ
อืม
ของผมเหรอ
อืม
ผมไว้ตากแดดก่อน
ล้างก่อน
ล้างล้างเสร็จแล้วก็ตากแดดตากแดดให้กรอบเลยครับ
เออ เออแล้ว
กรอบเสร็จแล้วก็
แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ
ใช่ครับ
เออล้างให้เกลี้ยงเพราะไม่รู้ว่าหนูเหนอฉี่
ใช่ครับ
ฝุ่นฉีดยา
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาคั่ว
ฮะ
เอามาคั่วแล้วก็เอาตะไคร้ตะไคร้หั่นฝอยคั่วตะไคร้คั่วผักชีใบเลื่อยใบมะกรูด
อืม
เออแล้วก็ใส่ไปโอ้พริกป่นที่นี่อร่อย
อืมเทคนิคอีกแล้วเรา
ใส่ข้าวคั่วเข้าไปหน่อย พริกป่นที่นี่ใครมากินบอกอร่อยนะแล้วแล้ว พูดถึงแกงอันนี้นะแม่เขาบอกว่าจะให้มันอร่อยต้องเอาพริกขี้หนูสดเนี่ยใส่ไปหน่อย
<laughs> อืมเป็นเป็นพริกพริกขี้หนูสวนใช่ไหม
อ่า มันจะหอม เออเนี่ยใส่เข้าไป
อ๋อ จะมีกลิ่นเฉพาะครับ
เออ นี่คือเคล็ดลับแม่ถ้าเผื่อให้สุดจริงๆแต่ถ้าเผื่อมีคนที่เขา เขากินเผ็ดไม่ได้แล้วก็ใส่ไม่ได้
ไม่ไม่ต้อง อาจจะแบบใส่ใส่ใส่นิดหน่อยพอใส่แค่พอหอม
แต่ถ้า เออ รับรองมาเนี่ยได้ทุกวิชา
โอ้โหมาแน่ครับ <laughs> ผมมาเลย
ไม่ต้องเกรงใจเลย ขอให้นัดกันนะใครว่างตรงกันไหม
ใช่ใช่ครับวันนี้ทำอะไรครับเดี๋ยว บางทีผมก็จะมาแต่เช้าเลย
เอ้นี่บอกเขาว่าไม่ได้กินน้ำเงี้ยวนานแล้วจะทำน้ำเงี้ยวให้กินบอกบอกว่าแม่ล่วงหน้าสามวันนะ <coughs> แม่จะเพาะถั่วงอกเอง
อืม
เขาโทรมาเมื่อเช้าบอกกินพรุ่งนี้ได้ไหมไม่ได้หรอก
ถั่วงอกนะ <laughs> ไม่ไม่งอกเร็วขนาดนั้นนะ
เออต้องสามวัน ซื้อเข้ามันมันยาวเกินไปไงแล้วมันแช่น้ำยา
บางที บางทีไม่ไม่ได้ใครไม่ได้
เออ
ขนาดที่เราต้องการนะครับ
ของเราไม่มีน้ำยานี่โอ้ยแล้วมันกรอบมันหวานนะเพาะเองอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs> เรียนถึงบ้าน น้องเขาเป็นอาจารย์สอนว่ายน้ำหลานค่ะ อันนี้เขาเปิดเจอใน YouTube เขาอ่านแล้วเขาถูกใจ ไหนครูหนุ่มพูดเนี่ยมันเพราะอะไรถึงมาเรียนกับยาย
เอ่ออยาก รู้แบบต้นตำรับครับต้นตำรับความเป็นจริงของอาหารไทยแท้ๆว่าเป็นแบบไหน <laughs> เพราะว่าเราหาเรียนไม่ได้แล้วครับ
อาจารย์นั่นตายหมดแล้ว
ใช่หมด
ฮะที่เก่งๆอาจารย์สมฤทธิ์อย่างเงี้ย หม่อมหลวงเติบเงี้ย ตอนนี้เหลือแต่ป้าน้อง <laughs> ป้าน้องพยายามเปิดใน YouTube นะคะ แล้วสอนให้ แต่คนไม่เข้าใจนะคะ เปิดมาสามปีแล้วนะ ไม่เข้าใจนะคะ กับข้าวที่ป้าน้องให้เนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ได้ ได้กินน้ำพริกแกงเป็นไงคะ
หอม <laughs> หอมครับหิวเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวจะได้ชิมเลยค่ะ วันนี้คุณหนุ่มจะได้ชิมเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน ผัดน้ำพริกแกงนี่ต้องผัดให้หอมนะคะ ถ้าเพราะถ้าเผื่อไม่หอมมันจะไม่อร่อยค่ะ เอ่อ เครื่องเทศเนี่ยเขาโดนความร้อนอ่อนๆนะคะ แล้วเขาก็จะหอม แล้วเราก็จะเก็บไว้ได้นานค่ะ อย่างตำน้ำพริกเนี่ย อย่างวันนี้เก็บได้แค่สองชุดนะคะ ถ้าเผื่อสามชุดต้องมากกว่านี้ค่ะ เราพอผัดมันเย็นแล้วเราก็เก็บไว้ ไอ้ที่จะแกงก็แกงไปนะคะ เราเก็บไว้ได้เป็นเดือนค่ะ เราไม่มีการใส่ชูรส ไม่มีการใส่ยากันบูดเลยนะคะ ค่ะ ต้อง ต้องสับสับให้มันถึงก้นกระทะค่ะ เตาอันนี้จะ จะแรงนิด ป้าน้องจะไม่ใส่น้ำมันเยอะค่ะ <laughs> แม่บอกว่าจะ จะให้อร่อยคนต้องจามนะคะ
พยายามฝืนอยู่
<laughs> ไม่จามไม่อร่อยค่ะ นี่ขนาดไม่ใส่พริกสดนะคะ แม่บอกจะให้อร่อยต้องใส่พริกขี้หนูสดตำไปหน่อย ที่จันทร์เขานั่นจริงๆเขาใช้พริกขี้หนูสดแทนพริกแห้งเลยค่ะ อันนี้มันจะแดงนะคะ ใช้พริกบางช้าง ต้องพยายามเกลี่ยให้มันติดกระทะ กระดูกหมูนั่นเราแช่น้ำไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเอามาคลุกน้ำพริกหมักทิ้งไว้สัก ถ้าเผื่อรีบๆก็สักสิบยี่สิบนาทีค่ะ อันนั้นเราก็หมักแป้ง แป้งข้าวโพด ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำปลาค่ะ หมักคลุกทิ้งไว้ คุณหนุ่มจะรีบไปไหนไหมคะ
อ๋อไม่ไม่รีบครับ
อ่า ไม่รีบเดี๋ยว แกงเสร็จกินได้ เอาไปฝากคุณแม่ได้ บอกคุณแม่เคยกินไหมแกงเนี่ย <laughs> คุณ คุณยายน้องตินทำ
เนี่ยแหละครับสิ่งที่จะมาศึกษาหาความรู้ กลิ่นต้องเป็นกลิ่น
หอมได้ที่แล้วก็แบ่งเก็บไว้บ้าง ไอ้ที่จะใช้ก็ใช้ไปค่ะ
อันนี้คือได้ได้ทั้งหมดกี่
สองครั้งค่ะ เฮ้ยอร่อยแน่ อันนี้ได้สองแกงได้สองครั้งเนื้อสองโล เพราะวันนี้ทำไม่มาก มากจะต้องทำสองครั้ง วันหลังจะไปซื้อโคกใหญ่วันนี้ <laughs> ปั่นก็ไม่ได้นะคะ ปั่นแล้วมันต้องใส่น้ำแล้วมาผัดกว่ามันจะหอมยากค่ะ อย่างนี้มันหอมเร็วกว่า
ผมว่าอาหารไทยจริงๆก็ต้องต้องตำเท่านั้น โขกอย่างเดียวบดไม่ได้อารมณ์ไม่ได้อรรถรสของอาหารไทย